มาโอ้โหดอกนี้พันเจ็ดครับอืมเอาดีก็มาดิครับเออ ล้านไปแล้วครับแล้วก็ยังไหลอยู่นะครับผมนะ เปิดหน้าฟ้าสองร้อยแปดสิบดอกนี้มีไหลไหมอือหือ สุดครับผมสุดจริงๆครับช็อตนี้ โอ้โหสองพันเจ็ดร้อย
私の名前はチームです。
เฮ้ยสวัสดีผมเองมิกกี้เมาส์
เอาละครับก็กลับสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่หน้าตาดีด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องแอดกี้นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเกมสอดทำขย้ำใจของเราเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดทวีไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ <laughs> พูดติดๆใครๆก็ขออภัยด้วยนะมาเดี๋ยวเราไปดูในหน้าเกมกันวันนี้ก็เอาทุนมาที่ร้อยห้าสิบนะครับผมนะเออ สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะ ก็ขอเริ่มต้นสตาร์ทที่ bet สองพร้อมกับโหมด auto สิบทีนะครับผมพร้อมแล้วก็เปิดเทอร์โบด้วยนะ คือจะได้แบบไปเร็วๆหน่อยนะครับผม ก็มาดูมันลุ้นด้วยกันนะครับว่าในเกมสาวถ้ำวันนี้เราจะได้เท่าไหร่นะครับจะปังหรือจะพังกันนะครับผมนะ ไปให้สุดแล้วหยุดที่คำว่าหมดตูดนะครับผมโอ้โห จุกกรุ เดี๋ยวผม รู้สึกมันยังไงอะ มาต้นเกมก็ทรงเงียบจัดเลยนะครับผมทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เปิ๊บ ไป ได้ไหมเคแถวสองโอ้โหไม่ได้แล้วหน้าเขียวครับจังหวะนี้ยังไงอือหือแล้ววายมาพอดีครับโอ้โหสามตัวข้างบนนะครับผม อือหือสวยครับดอกนี้ก้อนโตหกสิบเจ็ดครับผมก้อนแรกของเราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอขยับเบสขึ้นนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะ แล้วก็หมุน auto สามสิบทีนะครับผม ก็ตาม step นะครับผมก็กดเองบ้างหมุน auto บ้างแล้วก็ไล่ bet นะครับผมจะไล่มากหรือน้อยแค่ไหนก็ แล้วแต่ แล้วแต่ของใครของมันนะครับผมนะอยากจะไล่ bet ไปทีละนิดหรือว่าจะข้ามไปทีเยอะๆก็ได้แต่ ถ้าทุนไม่หนาจริงอุ๊ยโอ้โหแล้วหน้าแดงดอกนี้เฮ้ย พันห้าครับผมโอ้โหพันห้าน้องว่าไงนะครับผมนะพันห้าน้องว่าไงน้องว่าไงครับผมนะเออ super mega หนึ่งพันห้าร้อยนะครับผม ไหวเปล่าวะ อ่ะ เปิ๊บเปิ๊บ โอ้โห โอ้โห bet สามก็ถือว่าเอาเรื่องจัดนะครับทุกคนนะ ก็ถือว่าได้อยู่นะเออ มาครับผมเดี๋ยวผมจะทำการขยับ bet ไป bet สิบเลยนะครับผมนะ วัด อย่างเงี้ยมันก็เท่ากับแบบวัดดวงไปเลยอ่ะเออ <laughs> คือมันก็ก็ก็วัดดวงอยู่แล้วอ่ะแต่อันนี้คือเราต้องยิ่งวัดไปอีก ดอกนี้เอาเรื่องจัดนะครับผมสอนนี้ครึ่งแผงครับผม เรายังไหลต่อด้วยหน้าสโพนะครับแล้วก็ หัวม่วงครับหน้าม่วงแล้วก็หน้าเขียวลงมาคอมโบกับวาย เรายังไง หน้าฟ้าแถวสามไม่มาครับผมนะ แต่เราก็ได้ก้อนโตที่สองร้อยหกสิบสามนะครับผมนะ ไปต่อครับเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเด้อ เปิ๊บเปิ๊บเรื่อยๆครับผมนะ เปิ๊บโอ้โหหน้าฟ้าแถวสาม เออมา ไหลมาไหลมาอุ้ยเออได้อยู่โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ เปิ๊บสิบจังหวะนี้ ขอหน้าเขียวอุ้ยวายมาพอดีสวยครับโอ้โหสามร้อยสิบห้าดอกนี้แล้วเออือหือพอดีครับคอมโบกับคิวครับผม งดงามพระรามเก้ามาก งดงามมากเออเจโอ้โห คือแบบไหลรัวๆเลยนะครับผมโอ้โหโอเค เปิบสี่ร้อยสี่สิบดอกนี้ยังไงหมดไหมโอ้โห หมดไหมเออหมดแม็กเลยนะครับผมนะ super mega สองพันนะครับผม ล้านไปสองพันครับส่วนนี้ เดี๋ยวผมขอขยับ bet อีกนิดนึงนะครับผม เอา bet ยี่สิบนะครับผม ผมมองว่ามันยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับอืมแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะ เปิ๊บโอ้โหหน้าเขียว เคลงมาสวยมากดอกนี้ เจโอ้โหเจแถวสองไม่มา เปิ๊บหน้าเขียวเอออย่างนี้สิแล้ว A ลงมาพอดีสวยมากดอกนี้โอ้โหครึ่งแผงครับผมสี่ร้อยสามสิบแปดเรายังไหลต่อไหลต่อด้วยตัว K นะครับผมนะโอ้โหพูดเหนือก็มาขออภัยด้วยนะครับผมนะใครฟังรู้เรื่องก็ <laughs> ก็รู้นะครับผมนะถ้าใครฟังไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะครับผม ปึ๊บเจ หน้าเขียวมีไหลไหมเฮ้ยแล้ว scatter อีกตัวเดียวครับผม สามช่องปึ๊บปึ๊บอุ้ยไม่ได้แต่ยังมีรุดอยู่นะครับผม ดอกนี้เราได้ไปร้อยหกสิบแปดนะครับ ปึ๊บปึ๊บอือหือพอดีเลยครับช่องสุดท้ายแถวสุดท้ายนะครับผมเอ้ยไม่ใช่แถวสุดท้ายดิ แถวที่สี่นะครับผม ไปแล้วก็มา ดูมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าใน free spin รอบนี้เราจะได้ เยอะแค่ไหนนะครับผมนะ อืม จะเกลือไหมเนาะ อุ้ยดูทรงดูทรงไม่น่าจะเกลือนะครับผมเจ็ดร้อยแล้วเอาดีเราเอลงมาโอ้โหดอกนี้พันเจ็ดครับอืมเอาดีก็มาดิครับเออ ล้านไปแล้วครับแล้วก็ยังไหลอยู่นะครับผมนะเปิบหน้าฟ้าสองร้อยแปดสิบดอกนี้มีไหลไหมอือหือ สุดครับผมสุดจริงๆครับช็อตนี้ โอ้โหสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกครับผม ไปต่อครับ อือหืออือหือ เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บไม่ได้ไม่มีเกลือว้าว อย่าเว้าเยอะนะ เปิบดอกนี้ครึ่งแผง โอ้โห พันสาม เอาดิ คูณยี่สิบแล้ว เอาดิ ขออีกดอกได้ไหม ขออีกช็อตหนึ่งได้ไหม เออ คูณยี่สิบแล้วน่ะ ดอกนี้พันสามครับผม ไปต่อครับ สี่หมุนสุดท้ายนะครับผมนะ พร้อมกับคูณยี่สิบสองนะครับผม คูณยี่สิบสี่แล้ว เปิบ คือตัวคูณเราจะเพิ่มขึ้นทีละสองนะครับผมนะ ถ้าเราได้เราชนะนะครับผม มันจะเพิ่มให้ทีละสอง ตัวคูณ แต่ตอนนี้คือไม่ได้แล้วครับผมนะ แล้วก็หมุนฟรีก็หมดไปแล้วนะครับผม รางวัลรวมก็อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ่า ก็ได้อยู่นะครับ เพิ่มเพิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอลองกดเองบ้าง ปิดเทอร์โบไปนิดนึงนะครับผม แป๊บนึง ปึ๊บ ได้ไหม อืม ถ้าไม่ได้ก็เอาแค่นี้แหละ เก้าพัน นะ เดี๋ยว ปัดเศษมันออกไป ปึ๊บ อื้อหือ เงียบจัดว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ ทีละหนึ่งดีกว่านะ จะได้ดูยาวๆ เดี๋ยวเปิดเทอร์โบเพิ่มความเร็วเข้าไปอีกนะครับผม ปึ๊บ อือหือ โอ้โห คือทรงนี้ไม่น่ารอดนะครับผมนะ ถ้ามันมาทรงนี้นะครับผม อ่ะ เอาเป็นว่าผมพอแค่นี้ดีกว่านะครับผมนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม และใครอยากจะให้ผมรีวิวเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ Goodbye see you again ครับผม บ๊ายบาย จุ๊บกรู
มิกกี้เมาส์